โอเค สวัสดีครับ <laughs> ก็มาอีกครั้งนะกับ Sensei หา Nikka อีกแล้ว <laughs> ใช้ชื่อนี้แล้วนะเออ นะครับ ก็ช่วงนี้นะอยู่ในคอนอ่าอีเวนต์ของ Stellar Blade นะก็ในฐานะที่ผมผมเล่นไปประมาณเดือนนิดๆนะฮะแล้วไม่ถึงก็เจอ collab นี้นะฮะก็ นะตามธรรมเนียมฮะ <laughs> เปิดกาชาซึ่ง ตอนนี้นะฮะอ่านี่ ผมเก็บตั๋วนะจากกิจกรรมนู่นนี่นั่นประมาณห้าสิบแล้วตอนนี้ตู้ทั้งสองตู้ก็มาแล้วนะฮะ เห็นเขาบอกว่าเลเว่นอ่าตู้นี้เลเว่นดีนะครับส่วนอีฟเฉยๆนะแต่ก็ช่างเหอะนะฮะยังไงซะเราก็จะมาเปิดกันนะครับด้วยจำนวนตั๋วตั๋วลุงห้าสิบแล้วก็ เพชรอีกห้าหมื่น <laughs> เราจะตั้งโควต้าแค่ตัวละตู้ละห้าสิบพอนะเพราะว่าเดี๋ยวอีเวนต์ต่อไปต่อจากนี้ก็จะเป็นเนียแต่ว่าเห็นหลายคนบอกว่าเนียเฉยๆนะแต่ว่าก็ช่างเถอะเอาแค่ว่างบตัวละตู้ห้าสิบถ้าสมมติได้เลเว่นก่อนก็เดี๋ยวไป หาอีฟต่อเนาะเออจะได้มีตั๋วไปเปิดนู่นนี่นั่นอะไรพวกนี้นะอ่ะถ้างั้นไปไม่พูดพร่ำทำเพลงนะเราไปเปิดในคลังกันเลย <laughs> เอาซะงั้น เอาเป็นนี่ดีกว่า นี่นี่เดี๋ยวอันนี้เฮ้ยพิวกิมได้แล้วดูซิจะได้ใครนะฮะอ๋ออันนี้นิดนึงเดี๋ยวต่อจากนี้นะครับเนื่องจากว่ามันมี collab ของ Stellar Blade นะฮะมาแล้วก็มีในส่วนของอันนี้เข้ามาคือ skin ของ Scarlet นะฮะเป็นตัวตัวตัวโหดตัว meta ของของนิเกะเลยเอาเป็นว่าต่อจากนี้นะ ถ้า เปิดตู้แล้วได้ Scarlet ไม่นับ ไม่นับตู้ล็อกนะไม่นับตู้ทั่วไปนะ ซื้อ skin <laughs> ซื้อ skin เลย เจ็ดร้อยกว่าบาท หรือเปล่าไม่รู้นะฮะอาจจะก่อนอื่นไปดูตรงนี้ก่อนนะพิวกิมไป อ่าเป็นใครฮะ เป็น โอ้
今日はチーム仲間は
โนอา อืม
全員私の後ろ。
โอเคโอเคได้โนอามา แล้วก็ได้อ่ะเป็น อันนี้เหรอ <coughs> อืมเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนรอ รออันนี้เลยนะฮะไป จากนั้นมาฮะ ขออนุญาตปิดเพลงนี้ก่อน ผมจะเอาเพลงนี้ฮะ อันนี้ก่อนอ่าเอาไงดี ถ้าเปิดตู้ Stellar Blade แล้ว เออเปิดตู้ Stellar Blade แล้วได้ ได้ได้ Scarlet จะซื้อเกม สองพันสาม <laughs> บอกเลยจะซื้อเกม สองพันสาม เลยนะแต่ถ้าไม่ใช่อ่ะไปได้ที่อื่นก็จะหาไปหาซื้อ skin เจ็ดร้อย นะครับประมาณนี้เนาะ หรือ อาจจะเปิดตู้อันนี้ก็ได้เพราะว่าผมคิดอยู่ว่าถ้าซื้อเกม Stellar Blade ไปจะมีเวลาเล่นไหมนะฮะอ่ะแต่ว่าผมจะเปิดเพลงนี้ก่อนนะครับ เพลงนี้ชอบมาก เพลงเรียกไรเว่นอะ <laughs> ไป กาสกาส มา ไฟเลยโอ้โห ไม่เหลืองอ่ะเอาไป อ่ะ ยี่สิบนะตัวละห้าสิบนะตัวละห้าสิบนะ อือหือ อะไรวะ เอาไงดีเนี่ยเอาไงดีเนี่ย รอเสียงแป๊บนึง โอเค อือ เฮ้ยไม่เหลืองเลยเหรอเอาจริงดิ โอ้โหเฮ้ย แย่แล้ว <coughs> เหลืองน้อย เหลืองน้อย โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวว่าวันนี้มันไม่ใช่วันควรจะเปิดวะเนี่ยสี่สิบแล้วนะ โอ้โห เอาจริงดิ ไม่เอานะ เหลืองหน่อยดิเออสักที สักทีไป กี่ตัว กี่ตัวส่งมา เร็ว โอ้โหตัวที่สี่
ソルジャーイーグル。
นะฮะเลเว่นเท่านั้นฮะ
会えて。
just level ฮะเลเว่นเลเว่น
おじさん。お
ไป ฮะยังไม่ซีรีส์ <laughs> กูจะเอาเลเว่นโอ้ย โอ้โหอีเล็ก
ひゃくてん満点中ひゃくにじゅってんのニケエレグですぞ。
โอ้โหตัวจำเป็นต่อในเรื่องนะเนี่ย โอ้ยเอาไงดีเนี่ยสามพัน อ้าย จะเอาสักอาเอ้ยจะเอาเลเว่นโว้ยเอา ไป หกสิบ โอ้โห โอ้โหไม่มา เจ็ดสิบแล้วนะ ไหนบอกว่าตู้ละห้าสิบไง <laughs> ช่างมันเถอะอยากได้เลเว่นอะ เฮ้ย เอาจริงดิ ไม่มาเหรอ หรือว่าผมควรปิดเพลงวะ ไปนะผมควรปิดเพลง แล้วก็ไปเป็น เพลงธรรมดาสิ <laughs> ผมว่าไม่ใช่แล้วนะ เจ็ดสิบแล้วนะ เออ เสียงอ้าวโอเค อ่ะมา <sighs> แปดสิบครับ เออ ทองมาเว้ย ไป ดูดิ เป็นใคร อุ้ย สองตัว ผมว่าต้องเลเวลแล้วล่ะ
命令してください。
เดี๋ยวนะ แปลว่าผมเปิดเลเวลนี่ไม่ไม่ควรใช่ไหม มันไม่ควรเปิดเพลงเลเวลใช่ไหม
てる？
อ่ะไป
武装点検完了。
ตัวแรก เออ จริงด้วย ขอโทษ ขอโทษ กูจะไม่เปิดเพลงแล้ว
すべては
กูจะไม่เปิดเพลงเลเวลแล้ว
あの方のために。
แม่งเลย โคตรแย่ อ่ะ ใหม่สักตัวดิ ผิวกิ้วกิ๊บเดี๋ยว อย่า อย่าสกาเลตอย่า อย่า
幸せなら
โอ้โห ฮาราน
褒めたたえなさい。
เกือบ เกือบโดนสองพันแล้ว
私があなたの横にいることを。
เกือบโดนสองพันแล้ว แปดสิบนะ ตอน ตอน ตอนเนี้ย over budget แล้ว over budget แล้ว ต่อไปเปิดอีฟ เปิดอีฟมา อีฟตุดเขียว โอ้ย โอเค ผมไม่เปิดแล้ว ผมไม่เปิดเพลงแล้ว น่า นี่ถ้าสิบโลออกนี่ผมว่า ผมว่าเป็นเพราะเพลงจริงๆนะเนี่ย ตัวที่สี่อีกแล้ว อะไรกับตัวที่สี่ไปเนี่ย มา
あ、
แอปเนาะ
今日は
โอเค กู
新しい先生に会う日だ。
กู ไม่ ไม่เปิดเพลงเลเวลแล้วคอเลิก
空挺部隊兵イブ。短い間だろうけど。
เลิก โอเค กูไม่เปิดเลเวลแล้วนะ หมดไปเก้าสิบโล โอเค เลิกกัน เปิดแม่งไม่ไหวแล้ว โอ้ย เตตาตัวแรก
はい。
วอลลูม
あんたが新しいマネージャー。
โอเค ตัวที่สอง ใครเอ่ย
生命界の当主。
ซากุระ อือหือ อ๋อ แล้วก็ได้ <coughs> เดรก เดรกลูก เดรกเปิดคอแล้วนะ เดรกเปิดคอแล้วนะลูก อ่ะ เปิดห้าไปเลย เอส อาร์ โอ้โห วอ วอลลุ่มใหม่อีกหนึ่ง โอ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย โอเค ขอโทษทุกคนนะครับที่เปิดเพลงเลเว่น เพลงผ่าสวยจะพัด ไม่ตายเลยไปทำคอหน่อยดีกว่า เฮ้ย อ๋อ ไม่สามดาว อ้าว สามดาวตัวที่สองดิ แม่นก็ อ้าวเรียบร้อย
敵を連れてこい。
สามดาวตัวที่สอง โอเค แล้วก็ วอลลุ่ม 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 อยู่ไหน วอลลุ่ม วอลลุ่ม มาถึงก็หนึ่งดาวกันเลยทีเดียว โอเค
マネージャー。
นะครับ ก็ จบแล้วนะสำหรับอีเวนต์ Stellar Blade Stellar Blade เดี๋ยวเดี๋ยวไป login เก็บอีกห้าตั๋วเพื่อไปเอา เนี่ยยังไงก็จะเอานะต่อให้กากก็เถอะนะครับ แค่นั้นแหละ บ๊ายบายฮะ แต่ขาใจว่ะ เพลงออกแต่เพราะมันมันเพลงซวยขนาดนั้นเหรอ